โดนเหยียบมา
ทำไมเจ็บ
พิการ
พิการ
เฮ้ยไม่เป็น นี่หนีมา
ไปบ้างอะไรบ้าง
โอ้ยที่นวลจันทร์น่ะแถวบ้านไหมอ่ะ เล่นยังกับทุ่งสงเลย
ใช่
แต่ละคน
ไม่เล่นแบบนั้นเลยเต้นกันแบบยิ่งแถวตามป่าบะไบ
ที่อื่นเขาไม่ได้เอารถเข้าแถวบ้านเราก็เลย
ยุ้ยเอาโทรศัพท์ออกไปสิ โทรศัพท์
มีกระบะด้วยใช่ไหม
แบบเถื่อนๆเนี่ย
เออนั่นแหละ
แบบบ้านเราเนอะอ่อนเนอะ
อย่าได้หลงมานะใครอย่าหลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วเหรอ
เอาเต้มาเหรอ
ใครมาแล้วบ้างเนี่ย
ก็ไบร์ทเป็นคนแรก
แล้วคนเดียวด้วยนะ
ฮะ
เขาหมดไม่ซ้อมกันเหรอ
ไม่ได้ซ้อมแน่เลยวันนี้
ทำไมอ่ะ
ครูไม่มา
เอาเหรอ
ครูไม่มา
เอาแล้วครูไม่สอนให้เหรอ
ก็ให้เต้นกับครูดิ
ไม่รู้อะ ยากอ่ะ ไม่เป็นไรแล้วนั่งเล่นอยู่
เต้นเพลงอะไรเนี่ย เต้นเพลง
ไบร์ทเลือกเพลงครบยังอ่ะ
ยังคุกกี้รันยังไม่เสร็จ
โอ้ยได้เล่น2 วันแล้ว
จริงว่าโอ้ยพี่ดีใจมากเลยอ่ะ
ไบร์ทได้กี่ล้านละ
เดี๋ยวต้องเล่นซะหน่อยนะ
เอา
อะไรนะ
ได้กี่ล้านละ
9.2 ล้าน
อ้าวป้าต้อยสวัสดีค่ะ
เอาได้สวัสดีครับ
ไม่ได้ทวิตบอกลืมยังไม่ได้ทวิตเลยค่ะ
ยุ้ยให้ป้าต้อย
เข้าห้องเร็วป้าต้อย
ก็มาแล้วค่ะ
แล้วแต่
ดีแล้วแหละเอาจักรยานมาให้ไบร์ทลองขี่
เออให้ไปขี่จักรยานอีกชั่วโมง
เออไบร์ทขี่จักรยานอ่ะดีเอาจักรยานเอามาให้ไบร์ท
เออขี่จักรยานนี่น่ารัก
ร้อน
เดี๋ยวน้องด
ไม่ขี่ข้างในนี้
โอ้สองชั้นเหรอ
ตาสองชั้น
ชั้นเดียวเห็นซะที่ไหนล่ะ ต้องแว่นสายตา
สายตาแล้วก็กันแดดอีกรอบนึง สายตาแล้วกันแดด
กันแดดความจริงอะมันมีแว่น ความจริงเป็นแว่นเดี๋ยวของฝากจากจอแดนเอาไว้ที่ผม
ไมเคิลจอร์แดนนะฮะ
ว้าย
นึกว่าป้าต้อยลงยัน เคสอะ
เอาอูฐไปตวงก่อนค่ะ อูฐ เอาอูฐมาฝาก
อูน่ารักเนอะ ไบค์ขี่อูฐดิ
ไปขี่รถ
จอร์แดน
ถือน้ำก่อนไหม
Made in China หรือเปล่าเนี่ย
จริงน้ำมันน่าถือออกนะ
เอาน้ำก่อน
จอแดนจะทำเองเหรอ